ความเหงา ความรู้สึกที่กัดกินใจเราอย่างช้าๆ วันนี้เราจะมาเล่าถึงเคล็ดลับดับทุกข์จากความเหงา ฉบับพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็นวิธีที่ใช้ได้จริง เราได้เห็นผู้คนมากมายที่หลงทางอยู่กับความเหงา บางคนจมอยู่กับมัน บางคนหาทางออกไม่เจอ บางคนถึงขั้นทำร้ายตัวเอง แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ทางสว่างให้กับเรา ทางออกจากความทุกข์ที่เกิดจากความเหงา ที่เราทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ ไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาใด ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าใด ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้การเข้าใจ ธรรมชาติของจิตใจ เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต และที่สำคัญที่สุดคือ เข้าใจตัวเอง เพราะความเหงา มันไม่ได้เกิดจากการที่เราไม่มีใคร แต่มันเกิดจากการที่เราไม่รู้จักตัวเอง ไม่เข้าใจตัวเอง และไม่รักตัวเอง หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าการมีคนอยู่รอบข้างเยอะๆ มีเพื่อนเยอะๆ มีแฟน จะทำให้หายเหงา แต่ในความเป็นจริงแล้ว ไม่ใช่เลย เพราะถึงแม้จะมีคนอยู่รอบตัวมากมาย แต่ถ้าภายในใจเรายังว่างเปล่า เราก็ยังคงรู้สึกเหงาได้ เหมือนอยู่คนคนเดียวกลางทะเลทราย ไม่มีใครเห็นเรา ไม่มีใครเข้าใจเราจริงๆ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ถึงความจริงข้อนี้ และทรงสอนให้เรามองหาความสุข หาที่พึ่งที่แท้จริง ภายในตัวของเราเอง ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าเรามีแก้วน้ำที่ว่างเปล่า แล้วเราเอาแก้วใบนั้นไปวางไว้กลางวงข้าวสาร ที่ผู้คนพลุกพล่าน แก้วใบนั้นจะเต็มไปด้วยน้ำไหม คำตอบคือ ไม่ แก้วใบนั้นก็ยังคงว่างเปล่า เหมือนกับใจของเรา ที่ถึงแม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คนมากมาย แต่ถ้าภายในใจเรายังว่างเปล่า เราก็ยังคงรู้สึกเหงาได้อยู่ดี แล้วเราจะเติมเต็มใจของเราได้อย่างไร พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เราฝึกสติ การมีสติอยู่กับปัจจุบัน รู้ตัวทั่วพร้อม ในทุกขณะจิต จะทำให้เราเห็น ความคิด ความรู้สึก และอารมณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นภายในใจของเรา โดยไม่ต้องไปยึดติด ไม่ต้องไปตัดสิน เพียงแค่ รับรู้ และปล่อยวาง เมื่อเราฝึกสติ เราจะเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น รู้ว่าอะไรทำให้เรามีความสุข อะไรทำให้เราทุกข์ เราจะเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเอง เห็นความดีงามที่ซ่อนอยู่ภายใน และเมื่อนั้น ความเหงา ก็จะเริ่มจางหายไป แทนที่ด้วย ความสงบ ความสุข และความพอใจในตัวเอง นอกจากการฝึกสติแล้ว พระพุทธเจ้ายังทรงสอนให้เรา เจริญเมตตา เมตตาคือความรัก ความปรารถนาดี ที่ไม่มีเงื่อนไข ไม่หวังสิ่งตอบแทน เริ่มจากการมีเมตตาต่อตัวเอง รักตัวเอง ให้อภัยตัวเอง ยอมรับในข้อบกพร่องของตัวเอง แล้วค่อยแผ่เมตตาออกไป ให้กับคนรอบข้าง ให้กับสรรพสัตว์ ให้กับทุกสรรพสิ่งในโลก เมื่อใจของเราเต็มไปด้วยเมตตา เราก็จะไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่รู้สึกเหงา เพราะเราจะรู้สึกเชื่อมโยง กับทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัว เหมือนกับสายใยแห่งความรัก ที่เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน และนี่คืออีกหนึ่งเคล็ดลับสำคัญ ในการดับทุกข์จากความเหงา ฉบับพระพุทธเจ้า และสุดท้าย พระพุทธเจ้าทรงสอนให้เรา เข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ว่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วน อนิจจัง ไม่เที่ยงแท้ มีความเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ความสุข ความทุกข์ ความเหงา ความเศร้า ล้วนเป็นสิ่งที่ไม่จีรังยั่งยืน วันนี้เรามีความสุข พรุ่งนี้เราก็อาจจะทุกข์ได้ วันนี้เรามีเพื่อนมากมาย พรุ่งนี้เพื่อนๆก็อาจจะจากเราไป การเข้าใจความจริงข้อนี้ จะทำให้เราไม่ยึดติดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็น คน สิ่งของ หรือแม้กระทั่ง ความรู้สึกของตัวเอง เมื่อเราไม่ยึดติด เราก็จะไม่ทุกข์ เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนแปลงไป หรือหายไปจากชีวิตเรา ดังนั้นหากวันนี้คุณรู้สึกเหงา อย่าเพิ่งท้อแท้ อย่าเพิ่งหมดหวัง จงหันกลับมามองที่ใจของตัวเอง ฝึกสติ เจริญเมตตา และเข้าใจความเป็นจริงของชีวิต ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า แล้วคุณจะพบว่า ความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ใคร แต่อยู่ที่ตัวคุณเอง อยู่ที่ใจของคุณเอง และนี่คือเคล็ดลับดับทุกข์จากความเหงา ฉบับพระพุทธเจ้า ที่เราอยากแบ่งปันให้กับทุกคนในวันนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ และช่วยให้ทุกคน ก้าวผ่านความเหงา ไปได้ด้วยดี และพบกับความสุขที่แท้จริง ทีนี้เรามาลองลงลึกกันอีกนิดนะคะ ว่าจริงๆแล้วความเหงาคืออะไร มันทำงานยังไง หลายคนมองความเหงาเป็นศัตรู เป็นสิ่งที่ต้องกำจัด แต่เรามองว่าความเหงาเป็นเหมือนกระจกสะท้อนใจ มันสะท้อนให้เราเห็นความต้องการที่แท้จริงของเรา ความต้องการที่จะเชื่อมโยง ความต้องการที่จะเป็นส่วนหนึ่ง ความต้องการที่จะได้รับความรักและการยอมรับ เมื่อเรารู้สึกเหงา มันเหมือนกับสัญญาณเตือนที่บอกเราว่า เท คุณกำลังขาดการเชื่อมโยงนะ คุณกำลังรู้สึกโดดเดี่ยวนะ คุณต้องการใครสักคนนะ และแทนที่เราจะผลักไสความรู้สึกนี้ เราควรหันมาฟังมัน ทำความเข้าใจมัน และใช้มันเป็นแรงผลักดัน ให้เราสร้างการเชื่อมโยงที่แท้จริง ที่ยั่งยืนและมีความหมาย การเชื่อมโยงที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนรอบข้าง แต่ขึ้นอยู่กับคุณภาพของความสัมพันธ์ เราอาจจะมีเพื่อนมากมาย แต่กลับรู้สึกเหงา เพราะความสัมพันธ์เหล่านั้นเป็นเพียงผิวเผิน ขาดความลึกซึ้ง ขาดความจริงใจ ขาดความเข้าใจ ดังนั้นแทนที่จะพยายามหาเพื่อนเยอะๆ ลองหันมาให้ความสำคัญกับคนที่มีอยู่แล้วในชีวิต สร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง มีความหมาย และจริงใจ กับคนในครอบครัว เพื่อนสนิทหรือแม้แต่คนรัก การมีคนที่รักเรา เข้าใจเรา และยอมรับในตัวตนของเรา เพียงไม่กี่คนก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราไม่รู้สึกเหงา และที่สำคัญที่สุดอย่าลืมการเชื่อมโยงกับตัวเอง หลายคนมองข้ามความสำคัญของการอยู่กับตัวเอง การใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพื่อทำความรู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเอง และรักตัวเอง เมื่อเรารักตัวเอง ยอมรับในตัวเอง และมีความสุขกับการอยู่กับตัวเอง เราก็จะไม่รู้สึกเหงา แม้ในยามที่อยู่คนเดียว เพราะเรามีตัวเราเอง เป็นเพื่อนที่ดีที่สุด เป็นคนที่รักเรา เข้าใจเรา และยอมรับในตัวตนของเรามากที่สุด และนั่นคือกุญแจสำคัญ ในการไขประตูสู่ความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ขึ้นอยู่กับใคร แต่อยู่ที่ตัวเราเอง สรุปเนื้อหานี้ 1. ฝึกสติ รู้ตัวทั่วพร้อมในทุกขณะจิต เพื่อเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง 2. เจริญเมตตา เริ่มจากรักตัวเองให้อภัยตัวเองแล้ว แผ่เมตตาออกไปสู่ผู้อื่นและสรรพสัตว์ 3. เข้าใจอนิจจัง ทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยงแท้อย่ายึดติดกับสิ่งใดมากเกินไป ขอให้ทุกคนนำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อก้าวข้ามความเหงาและพบกับความสุขที่แท้จริงนะคะ จำไว้นะคะ ความสุขที่แท้จริงอยู่ที่ใจของเรา อย่าลืมกดติดตามช่อง ธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธ สวัสดีค่ะ